สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลนะคะอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ในสถานที่นี้นะคะ มีทั้งหมดกี่ถ้ำคะแล้วเราก็จะไปเที่ยวที่ถ้ำไหนกันบ้างคะ
เราจะไปกันทั้งหมดสี่ถ้ำนะคะ แล้วก็เราจะไปถ้ำเรือ ถ้ำลอด ถ้ำผาแดง แล้วก็ถ้ำเต่าค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าในแต่ละถ้ำนะคะ ก็มีประวัติความเป็นมาแล้วก็ให้พวกเราได้ศึกษาค้นหาความรู้อีกมากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต่อมานะคะ
แล้วก็
เราก็จะพาไปชมประวัติของแต่ละสถานที่นะคะ ภายในเขต เอ่อ ห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลค่ะ
หาถ้ำค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในส่วนของการสัมภาษณ์นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ของเขต ห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลกันเลยนะคะ ขอเรียนเชิญพี่ธงบุญรองได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญตรงนี้เลยค่ะ
น้องๆทุกคนนะครับ ตรงไหนครับ
เชิญค่ะ
ตรงนี้ค่ะ ก็จะถามว่าทำไมถึงต้องมีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเกิดขึ้นคะ
ครับ อ๋อทำไมถึงมีต้องมีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเกิดขึ้นนะครับก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มีสัตว์ป่าแล้วถ้าถ้าเราไม่มีการอ่าห้ามล่าเกิดขึ้นเนี่ยสัตว์ป่าเหล่านั้นก็จะสูญพันธุ์ไปในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องจัดตั้งเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเกิดขึ้นนะครับอย่างเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลเนี่ยนะครับก็เราได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ
ค่ะ
ครับ
คำถามคำถามที่สองนะคะ
ครับ
อยากถามว่าสัตว์ที่อนุรักษ์ภายในสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลเนี่ย
ครับ
มีอะไรบ้างคะ
อ๋อสัตว์ป่าที่อยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาตะพลเนาะก็มีอยู่สองอ่าเขาเรียกว่าสองจำพวกด้วยกันคือสัตว์ป่าสงวนแล้วก็สัตว์ป่าอ่าคุ้มครองนะครับสัตว์ป่าสงวนนั่นก็คือสัตว์ป่าที่หายากนะครับอย่างเช่นสัตว์ป่าสงวนที่อยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาตะพลนี่ก็คือเลียงผาแต่ตอนนี้เราเราสำรวจแล้วว่ามันมันไม่สามารถอ่าในในเขตเราเนี่ยมันหาได้ยากมากแล้วก็พื้นที่แบบจำกัดก็เลยได้หายากมากไม่ค่อยได้เจอ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับก็จะมีพวกลิงพวกกระรอกพวกนกต่างๆนะครับที่อยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาตะพลของเรา
อืม ค่ะ
ครับ
คำถามสุดท้ายนะคะก็อยากจะถามว่าอยากจะทราบประวัติของคร่าวๆของถ้ำแต่ละถ้ำอะค่ะว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่า
ครับ อ๋อ
มนุษย์ไปปรับแต่ง
ครับ
ที่มันเกิดขึ้นอะ
ครับผม อ่ะอันนี้คำถามนี้ก็คือนะครับถ้ำที่เกิดที่อ่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาตะพลเนี่ยส่วนใหญ่นี่ก็คือจะเกิดจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับเกิดจากอิทธิพลน้ำใต้ดินบ้างเกิดจากน้ำฝนกัดเซาะบ้างทำให้เกิดเป็นรูเป็นโพรงและก็เป็นถ้ำภายในที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ำแต่ละที่ก็มีชื่อแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับอ่าเขาเรียกว่าอะไรจุดเด่นของภายในถ้ำที่เอามาตั้งชื่อกัน
ค่ะ
นะครับอย่างวันนี้นะครับที่เราจะไปกันก็คือ อ่าถ้ำเรือถ้ำลอดและก็ถ้ำเต่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันส่วนถ้ำนเรศวรนั้นเป็นถ้ำที่ค่อนข้างอันตรายมากแล้วก็เวลาเราเข้าไปนี่ต้องจำกัดคนที่เข้าไปเพราะว่ามันเป็นท่อเป็นถ้ำที่แบบอ่าอากาศน้อยนะครับแล้วก็เป็นถ้ำที่ค่อนข้างมืดตลอดถ้ำก็ไม่เหมาะสำหรับที่จะไปเที่ยวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพี่ธงมากมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมครับ ครับผมครับครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ถ้ำเรือนะคะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติถ้ำเรือคร่าวๆก่อนที่เราจะเข้ากันไปเข้าถ้ำกันเนาะนะครับถ้ำเรือนี่ก็เกิดขึ้นอ่า สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปเนี่ยนะครับเราต้องเดินเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับแล้วเราจะไปเจอแสงสว่างกลางถ้ำนะครับพอเราเข้าไปเจอแสงสว่างกลางถ้ำปุ๊บเราจะมีช่องเล็กๆให้เราขานเข้าไปดูรูปเรือนะครับรูปเรือนี่เกิดจากน้ำกัดเซาะนะครับกัดเซาะผนังหินเนี่ยนะครับให้คล้ายรูปเรือพายคว่ำอยู่ด้านในเขาเลยตั้งชื่อว่าถ้ำเรือนะครับถ้ำนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้วยกันเลยครับเชิญครับ
ค่ะตอนนี้ก็มาถึงถ้ำเต่าแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้พี่
ครับ พี่ธงบรรยาย
พี่ธงบรรยายต่อค่ะ
เออ ครับผมอ่ะตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงถ้ำเต่าแล้วเนาะถ้ำเต่านี่มีประวัติความเป็นมาซึ่งประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากเพราะว่ามันเป็นการเล่าต่อต่อต่อกันมารุ่นสู่รุ่นนะครับเขาบอกว่ามีนายพรานคนหนึ่งชอบล่าสัตว์ป่านะครับแล้วทีนี้เขาเดินผ่านบริเวณถ้ำเนี้ยแล้วเขาเจอเต่าเป็นจำนวนมากนะครับเขาก็เลยก็ได้จับเอาเต่าบริเวณนี้ไปประกอบอาหารที่บ้านนะครับแล้วพอเวลาชาวบ้านเข้ามาอยู่กันมากขึ้นมากขึ้นก็ได้จับเต่าเอาได้จับเต่าที่อยู่ในถ้ำเนี่ยออกไปกินกันจนทำให้จำนวนเต่าลดลงอย่างรวดเร็วนะครับจนในล่าสุดเลยก็ไม่มีเต่าให้เห็นอีกเลยนะครับชาวบ้านเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นอนุสรณ์ของเต่าว่าถ้ำเต่าตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้
อืม อ๋อ
นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าถ้ำเต่ายังทิ้งอะไรให้เราเห็นบ้างแล้วตรงไหนที่ว่าถ่ายรูปสวยๆเชิญครับ
โอเคค่ะ
ไป
ไป
ค่ะวันนี้ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ถ้ำลอดกันแล้วนะคะ
ครับ
ขอฝากให้พี่ธงบรรยายต่อได้เลยค่ะ
ได้ครับก็คือถ้ำลอดเนี่ยเนาะมันก็ง่ายๆเลยก็คือเราเนี่ยสามารถเดินลอดไปอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาได้เลยนะครับปกติแล้วเราอ่าเราต้องถ้าเกิดว่าไม่มีถ้ำลอดเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปปากทางแล้วก็ต้องเลี้ยวต้องใช้เวลาประมาณนัก สามถึงสี่ กิโลนะครับถึงจะถึงถึงจะถึงฝั่งเขาฝั่งนู้นแต่ถ้าเรามาเห็นสภาพภูเขาแล้วก็ถ้ำบริเวณเนี้ยเราก็สามารถเดินลอดไปอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาได้เลยนะครับเมื่อเราลอดไปแล้วฝั่งภูเขาฝั่งนู้นก็จะมีวัดนะครับมีวัดอยู่ทำให้อ่าให้พวกเราไปไหว้พระแล้วก็บูชาพระได้นะครับถ้ำลอดแล้วจริงๆแล้วเกิดจากอิทธิพลน้ำใต้ดินนะครับเพราะว่าบริเวณนี้นะครับมันมีน้ำไหลผ่านอยู่เกือบตลอดทั้งปีนะครับแรกๆอาจจะเป็นโพรงเล็กๆนะครับพอต่อมาไม่นานมันก็จะกลายเป็นรูถ้ำขนาดใหญ่แล้วก็กลายเป็นถ้ำอย่างที่เราเห็นมาน้ำที่เราเห็นเนี่ยนะครับไหลมาจากเทือกเขาทุ่งแสลงหลวงแล้วไหลผ่านถ้ำแห่งนี้นะครับไหลไปที่ จังหวัดพิจิตรแม่น้ำน่านนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าถ้ำลอดมีอะไรบ้างเชิญครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงถ้ำผาแดงแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะให้พี่ธงเป็นคนอธิบายต่อเลยค่ะ
ได้ครับถ้ำผาแดงเนี่ยนะครับเดิมเดิมทีนะครับไม่ได้ชื่อถ้ำผาแดงเขาเรียกว่าชื่อถ้ำน้ำผึ้งนะครับเพราะว่าสมัยก่อนนั้นจะมีผึ้งผามาอาศัยอยู่บริเวณเพิงผาแห่งนี้เป็นจำนวนมากนะครับต่อมาไม่นานเพื่อชาวบ้านเข้ามาอยู่กันมากขึ้นได้ตัดไม้ทำลายป่านะครับทำให้จำนวนผึ้งลดลงอย่างรวดเร็วเพราะว่ามันไม่ได้มีน้ำหวานจากเกสรดอกไม้นะครับจำนวนผึ้งก็เลยเหลือน้อยลงนะครับหนึ่งปีนะครับที่เราพบกันในบริเวณในในที่มาเกาะอยู่บริเวณหน้าถ้ำแห่งนี้ก็ประมาณปีนึงไม่ถึงสามถึงห้าลังนะครับทำให้จำนวนลด ทำทำให้จำนวนผึ้งอ่ะนะครับมันไม่เป็นจุดเด่นนะครับชาวบ้านเลยไหมมามองเห็นจุดเด่นนะครับใหม่นะครับประมาณนักสี่โมงเย็นเนี่ยช่วงเวลานี้นะครับเราจะเห็นแสงแดดจากดวงอาทิตย์สาดส่องไปที่หน้าผาทำให้เกิดเป็นสีแดงสดนะครับ ชาวบ้านเขาก็เลยเปลี่ยนจากถ้ำนางผึ้งมาเป็นถ้ำผาแดง ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้นะครับเรียกถ้ำผาแดงในถ้ำผาแดงนี้นะครับยังมีค้างคาวอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าค้างคาวที่อาศัยอยู่ภายในถ้ำผาแดงนั้นเป็นค้างคาวอะไรบ้าง
โอเคค่ะ
นะครับ เชิญครับ
ต้องขอขอบคุณพี่ธงมากๆนะคะที่พาเรามาเห็นสถานที่สถานที่สำคัญ
ครับ
ในเขตห้ามห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลค่ะแล้วก็ยังมีสถานที่ที่เรายังไม่ได้ไปอีกคือสถานที่อะไรบ้างคะที่แบบสำคัญสำคัญ
ครับ อ๋อที่สำคัญสำคัญที่เรายังไม่ได้เข้าไปศึกษากันนะครับก็คือหนึ่งซากดึกดำบรรพ์นะครับที่เรายังไม่ได้ไปค้นคว้ากันเลยว่าที่นี่มีซากดึกดำบรรพ์อะไรบ้างนะครับสองก็คืออักษรญี่ปุ่นนะครับที่ทหารญี่ปุ่นได้จารึกลายแทงติดบนก้อนหินนะครับเรายังเรายังไม่ได้ไปดูกันเลยสามนะครับแล้วก็มีเพิงผาฝ่ามือแดงนะครับซึ่งเป็นร่องรอยของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ทำขึ้นนะครับอายุของเขาคือ สี่พัน ปีล่วงมาแล้วนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือถ้ำค้างคาวนะครับเป็นถ้ำที่ค่อนข้าง อันตรายนิดนึงแต่พวกเราถ้าเกิดว่าขาลุยจริงๆเราจะพาเข้าไปเที่ยวชมกันนะครับและอีกจุดหนึ่งก็คือจุดสุดท้ายก็คือถ้ำนเรศวรนะครับที่น้องๆยังไม่ได้ใครยังไม่มีเคยใครเคยเข้าไปกันเลยแต่ถ้าเกิดว่าอยากเข้าไปเที่ยวชมกันจริงๆต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับให้เจ้าหน้าที่พาไปนะครับแล้วเราจะได้เข้าไปเที่ยวชมกัน ครับผม
ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่ธงอีกสักครั้งหนึ่งนะคะที่มาให้ความรู้พวกเราในวันนี้ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ ครับ
ขอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ